เสิร์ตมีแขกรับเชิญมีมีนคู่พี่กันซึ่งก็นั่นแหละอ๋อแล้วชอแล้วน่ารักเชียวนะคะก็พี่ไอซ์ก็พี่ฮั่นนะคะรวมไปถึงหมอเจี๊ยบแล้วก็หมอฤทธิ์ค่ะก็มาโชว์ฟินแน่นอนค่ะเราจัดบรรยากาศให้ดูเลยไหมคะรวมไปถึงสัมภาษณ์นะคะแหมอยากให้ฟังแต่งหญิงจังเลยว่าเอ๊ะทำไมเขาแต่งได้ยังไงจริงๆแบบเขาจัดเต็มนะโอ
ค่ะ ค่ะ อ่า อ๋อ้
นะคะเซเว่น
สวยด้วย
วันเดอร์เกย์ค่ะเอาเป็นว่าเราไปดูบรรยากาศต่อจากนี้เลยนะคะแล้วก็สัมภาษณ์จะได้ไม่เสียเวลาค่ะ
เออ ค่ะ
เฝ้ารอคอยที่เธอบอกรักมา สุขใจนั้นที่ฉันได้เพียงแค่มองตากับเธอ ก็สมสุขหัวใจ
เจี๊ยบ เราบอกแล้วไง อย่าเล่นกับเราแบบนี้เราไม่ค่อยชอบเลยอ่ะ เจี๊ยบ เฮ้ยเจี๊ยบ เราบอกแล้วไงอ่ะว่าเราไม่ชอบเลยอ่ะ ก็รู้เราเป็นเพื่อนกันแต่ฉันก็คิดไปไกล อยากเป็นอะไรที่มากกว่านั้น
ไม่ทราบเป็นใครนะ รู้ไหมว่าใครที่คอยห่วง ถึงรู้ไม่มีนะ รู้ไหมว่าใครที่คอยห่วงทำไมไม่เห็นว่าใครคนนั้นมันเป็นฉัน
อุ้ย สบู่ตก เก็บสบู่ให้หน่อยดิ แย่แล้ว
โอเคพี่เดี๋ยวผมออกไปเอาให้
เฮ้ยพี่ เดี๋ยวคนเขาจะคิดว่ามาดู Jurassic World พี่
เดี๋ยวนะเดี๋ยว Jurassic World นี่ถ้าเกิดว่าฮั่นเป็น Jurassic World นี่เป็นตัวอะไรเหรอ อ๋อพี่ไม่รู้จักเหรอผมนี่ฮั่นทีเล็กนะเว้ย โอ้ย ทีเล็ก
ครับก็บรรยากาศนะครับหลังเสร็จคอนเสิร์ต เป็นยังไงบ้างร้องห่มร้องไห้กันขนาดนี้ ดูหน้าพี่โน่ก็รู้แล้วครับว่าประทับใจแค่ไหน
จมูกแดงคืออะไรครับ
อันนี้เป็นอาการเรียกว่าอะไรครับคุณหมอ
อาการร้องไห้ครับ อาการดีใจ
ไม่ว่ามันเป็นวันที่มีความสุขมากนะครับในโชว์มันเป็นโชว์ที่ทำกันอย่างเต็มที่แล้วมันก็เป็นโชว์ที่ทำให้เราทั้ง 7 คนได้สนิทกันมากขึ้น คือภาพแบบนี้ไม่รู้จะเห็นอีกตอนไหน เป็นคอนเสิร์ตใหญ่ครั้งแรกที่ 7 คนมารวมกัน ได้เห็นความทุ่มเทของแต่ละคนอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าผมโชคดีมากๆที่ได้เป็นส่วนหนึ่งผมดีใจมากเลยที่มีน้อง เก่งๆ แล้วก็มีจิตใจมีความคิดที่แบบเขาพร้อมจะทำทุกอย่างเพื่อคนที่รักเขาแล้วเขาก็รักกลุ่มแฟนคลับอย่างจริงใจอ่ะ ภูมิใจครับ
ครับของกันก็จะมีแขกรับเชิญเป็น มินนะครับผมมินพิชยาที่มาเป็นแขกรับเชิญให้แล้วก็แบบจะมีโชว์ต่างๆที่โชว์ด้วยกันด้วยนะครับมีการสร้างเซตเป็นซีนละครขึ้นมานะครับผมฝนตกที่หน้าต่างอะไรเงี้ยก็จะเป็นแบบซีนแบบน่ารักน่ารักนะครับ
มุ้งมิงฟุ้งฟิงมากขนาดพวกเรายังแบบว่าอิจฉา
พี่ฮันก็มี
พี่ฮันก็มีใช่ครับ
พี่ฮันเป็นใครครับ
ผมเป็นน้องไอซ์ครับผมน้องไอซ์ปรีชยาครับนะฮะมาเป็น guest ให้ก็ ขอบคุณมากๆครับน้องน่ารักมากๆนะฮะแล้วก็ตั้งใจมากๆก็มีอาการบาดเจ็บนิดหน่อยนะฮะก็ยังไงก็เป็นกำลังใจให้แล้วกันนะครับ
แขกรับเชิญของผม3คนครับก็3คนก็มีพี่จินตลาพี่แคทริยาแล้วก็พี่นัทมิเลีย
มี3คนก็คือมีตั้มคนแรกนะครับคนที่2คือตั้ม
ครับ
ส่วนคนที่3คือตั้มครับผม
เป็น3คนในคนเดียวครับ
ของพี่ลิศก็มีนะแขกรับเชิญ
ของลิศก็มีพี่เจี๊ยบลลนาครับมาเป็นแขกรับเชิญให้นะครับมาร่วม เล่นละคร คู่จิ้นกับลิศนะครับแบบน่ารักน่ารักกันไปนะครับก็ขอบคุณพี่เจี๊ยบด้วยที่ยอมมาเล่นละครกะโหลกกะลากับลิศ 5 บาท 10 บาทไปเรื่อยครับ
คือจัดเต็มตั้งแต่โชว์แรกเลยครับตั้งแต่โชว์แรกของคอนเสิร์ตเรานะครับคือพวกเราซ้อมกันเยอะมากนะครับผมใครที่ไม่ได้ก็ต้องเอาให้ได้เพราะว่าด้วยความที่มันเป็นโชว์แรกแล้วก็โชว์ที่หลายๆโชว์ที่มันต้องมีความพร้อมเพรียงกันเกิดขึ้น แล้วก็ได้ภาพที่สวยงามได้ภาพที่แบบแข็งแรงอะไรเงี้ยต้องมีการซ้อมกันเยอะครับแล้วก็พอเรา ทำด้วยกันเนี่ยมันมีความรู้สึกว่ามันดีใจอ่ะที่ภาพมันออกมาแล้วแบบ feedback คนดูแบบว่าให้การตอบรับกับเราดีมากๆกับคอนเสิร์ตในครั้งนี้นะครับ
วันเดอร์เกย์
Oh my god
อันนี้ผมซ้อมเยอะสุดนะฮะ
จริงๆครับต้องบอกเลยว่าพี่กันไม่เคยขาดนะ
ผมไม่เคยขาด
เป็นอันเดียวที่แบบว่าติดงานก็ไม่ได้ต้องมา
อ๋อกลัวทำไม่ได้
ชอบครับ เอาจริงๆนะคือวันแรกที่ซ้อมโชว์นี้นะครับจิตตกเลยครับ
จริง
ผมจิตตกแล้วก็ถามพี่ฮันดิ
อย่าถามพี่เลยครับพี่ก็จิตตกเหมือนกัน
ซึมเศร้ากันหมด
แต่ว่าวันที่2วันที่3เนี่ยเริ่มรู้สึกว่า
happy
เริ่มเข้ากับมันได้ละลิศนี่คือแบบใช่เลยนะ คือด้วยเรียวขาของลิศเนี่ย
ครับ
แล้วด้วยความที่แบบ
ตัวเล็ก
คือสรี
ระออนแอน
สรีระที่อาจจะพอได้ แต่ตอนซ้อมวันแรกเนี่ยคือนี่เป็นกระเทยภูทรนะฮะ <laughs> เดินยังแบบ แบบยังตลกตลกอยู่แต่ว่าแบบพอซ้อมไปซ้อมมาก็เริ่มชินแล้วแบบพี่เขามาจับใส่วิกแต่งชุดสวยๆนี่แบบแทบจำไม่ได้อะสวยมากเลยอะ
สวยเป็นโชว์หนึ่งที่อยากให้ดูครับ
ใช่ครับ
เข่ามีการบาดเจ็บเล็กน้อย
ตอนแรกของผมเนี่ยเป็นก่อนคนอื่นครับคือของผมเนี่ยเป็นตั้งแต่ก่อนที่จะแบบซ้อมละ
ตั้งแต่ช่วงซ้อม
ตั้งแต่ช่วงซ้อมช่วง run อะไรเงี้ยนะครับก็มีอาการเอ็นหัวเข่าอักเสบก็เลยแบบว่าไปหาหมอ แล้วก็หมอก็ฉีดยาให้อาการก็ดีขึ้น แต่พอมาเจอของพี่ฮั่นเนี่ย
วันนี้เลยครับ
วันนี้
สะสมแล้วก็มาอักเสบวันนี้จริงๆ
แล้วก็กระทันหันวันนี้เลย
ดีนะที่ว่าใน 7Wonders ของพวกเราเนี่ยมีหมออยู่ด้วย
อ๋อคือหมอฤทธิ์
หมอเจี๊ยบครับ <laughs> คือเรียกหมอเจี๊ยบดูไม่ก็คือบวมมากคือจริงๆก็คิดว่าไม่ไหวแล้วแต่ว่าชื่นชมพี่ฮั่นนะแบบสปิริตแรงมากที่แบบยังโชว์ทุกอย่างยังอยู่ครบแล้วก็เต้นเต็มหมดทุกอันคือตอนแรกรีบบอกว่าพี่เขาพี่ฮั่นไม่ไหวไม่ได้ปรากฏว่าเฮ้ยไหวว่ะ
ทุกโชว์เต็มทุกโชว์
สุดยอดจริง
ๆครับขอบคุณมากครับผม
แล้วเรื่องไหน1 2 3เย่ ค่ะก็ขอตบมือให้กับบรรดาหนุ่มๆทั้ง7นะคะนี่มินมิชาฟินกันไปนะคะไอก็วันที่2นั่งวีลแชร์มาเลยนะคะนี่มีช็อตนี้ก็เด็ดกันนะคะซิกแพคแกลนกระโดดเต้นนะคะนี่นะคะช็อตแบบผ้าขนหนูก็สนุกมากนะคะรวมไปเนี่ยวันนี้เกมมีจริงๆมีภาพเดี๋ยววันหลังเอามาให้ดูนะคะตัดมาดู
เขาเห็นพี่เป็นไอดอลหรือเปล่า
แต่ว่านางกว่าจะเต้นได้ก็เหนื่อยมากนะคะก็เสร็จจากการรู้สึกว่าหมอเจี๊ยบเป็นคนเท่าที่ทราบข่าวมานะคะว่าเป็นคนแบบฉีดยาให้พี่ฮั่นเลยเพราะว่าหลังเวทีตอนนั้นฉุกละหุกมากวันแรกต้องขออภัยด้วยที่ late เพราะว่าพี่ฮั่นเจ็บเข่าจริงๆนะคะแล้วก็ตอนนี้พี่ฮั่นอิสริยะค่ะเดินทางไปญี่ปุ่น1